ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันที่ 15 2567 ซึ่งตรงกับวันพุธ ขึ้น 8 ค่ำเดือน 6 ปีมะโรง เรามาดูดวงประจำวันกันสำหรับวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ในเรื่องของการงานท่านก็จะได้รับข่าวดีจาก ทุกสถานที่ที่ท่านเคยไปสมัครงานไว้ หรือว่าไปติดต่อในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะได้รับข่าวดีท่านจะได้ทำงานสมความที่ท่านได้ตั้งใจเข้าไว้ในช่วงนั้น ในด้านของการงาน หรือว่าการเงินในช่วงของวันนี้ก็จะมีเงินเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆแต่เป็นเงินที่เรียกว่า ได้มาคล่องท่านก็ต้องประหยัดเข้าไว้อย่าใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยจะจ่ายอะไรก็ให้ใช้ความระมัดระวังเอาไว้ จะเป็นการดีสำหรับในด้านของความรักในวันนี้ คนที่ยังเป็นโสดจะแลดูมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามาหมายปอง จะมาพูดคุยติดต่อจะมาขอเป็นแฟน กับท่านในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่ดีมีอำนาจและมีวาสนากับตัวท่านในวันนี้ ในด้านทิศที่เป็นมงคล สำหรับตอนเช้าท่านตื่นนอนท่านล้างหน้าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูในด้านของท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ในด้านของการงานในวันนี้ก็เหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะทำการลงทุนอะไรจะเปิดกิจการที่เรียกว่าค้าขายหรือว่าขายของหรือจะมีกิจการต่างๆก็จะมีความสำเร็จและมีความรุ่งโรจน์ในวันนี้ก็ถือว่ากิจการของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในด้านการเงินในวันนี้ให้ท่านระวัง อาจจะมีการโดนหลอกก็ได้ ถ้าหากว่าท่านมีลูกน้อง อยู่ รอบตัวท่านก็ให้ท่านระวังอาจจะมีที่เรียกว่าคนที่เรียกว่าคิดไม่ซื่อตรงกับเราอาจจะมาทำให้เรานั้นต้องเดือดร้อนได้ ในช่วงนี้ในด้านของความรักนั้นถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ ท่านก็จะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง จะเป็นคนที่ดีมีน้ำใจดี ที่เรียกว่ารักจริงทำจริงซื่อตรงกับเรา ไม่มีการหักหลังเราจะเป็นรักที่ยั่งยืนและถาวรกับเราต่อไป สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ในวันนี้ก็คือสีบรอนซ์จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ส่วนทิศที่เป็นมงคลนั้น ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนมาท่านจะหันหน้า หรือว่าท่านจะล้างหน้านั้นให้หันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูในด้านของ ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ในด้านของการงานนั้นให้ท่านระมัดระวังเขาไว้อาจจะมีการที่เรียกว่า ทำงานร่วมกันอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นกันก็ได้ สมมุติว่าท่านทำงานอยู่ตามโรงงาน อาจจะมีคนอิจฉาริษยาไม่อยากให้เราได้ดีก็มีให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของวันนี้ในด้านของการเงินท่านจะมีรายรับ และก็จะได้จับเงินก้อนแต่ท่านก็ต้องระวัง ในด้านของการใช้จ่าย อาจจะเป็นเงาตามตัวท่านมีรายรับมากท่านอาจจะต้องจ่ายมากก็ได้ให้ท่านประหยัดเข้าไว้จะเป็นการดีในช่วงนี้ ในด้านของความรักนั้นก็จะดูเงียบๆอยู่ในช่วงนี้ยังไม่มีอะไรที่เรียกว่าจะคืบหน้าความรักก็ยังเหมือนเดิม จะมีการที่เรียกว่า ยังดูใจกันไปก่อนยังไม่มีอะไรคืบหน้า สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ตอนเช้านี้ถ้าหากว่าในด้านทิศที่เป็นมงคลท่านตื่นนอนมา ท่านจะล้างหน้าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวัน ในวันนี้ก็ถือว่าในด้านของการงานไม่ว่าท่านจะทำงานอะไร ก็จะราบรื่นดีไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้น งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะไปได้ดีจะมีคนคอยให้กำลังใจ ให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหากไม่ว่าท่านจะทำงานเล็กหรือว่างานใหญ่ จะมีคนคอยให้กำลังใจท่านในวันนี้ สำหรับในด้านของการเงิน ในวันนี้การเงินนั้นจะมีติดขัดอยู่บ้าง จะมีเรียกว่ารายจ่ายมากกว่ารายรับจะทำให้ท่านนั้นช่วงนี้บางครั้งบางคราวอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังให้ท่านระวัง ในด้านของการใช้จ่ายในวันนี้ สำหรับในด้านของความรัก ในด้านของความรักนั้นวันนี้ท่านอย่าหูเบา มิฉะนั้นถ้าหากว่าท่านหูเบาจะทำให้มีเหตุเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้ท่านทำหูหนักๆเข้าไว้ใครพูดอะไรก็อย่าไปหลงเชื่อเขาง่าย ให้ท่านใช้ดุลยพินิจคิดดูให้ดีซะก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ส่วนทิศที่เป็นมงคลนั้นตอนเช้าท่านตื่นนอนขึ้นมาถ้าหากว่าท่านจะล้างหน้าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ในด้านของการงานในวันนี้ก็รู้สึกว่า งานบางสิ่งบางอย่างนั้นจะทำให้ท่านเหนื่อยล้า จะทำให้ท่านปวดหัวคิดหนักก็มีเพราะว่างานแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนั้นเป็นงานที่เรียกว่าจุกจิกทำนิดทำหน่อย ต้องคอยแก้ไขกันก็ขอให้ท่าน อย่าประมาทในการทำงานในวันนี้ในด้านของการเงินในวันนี้ จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆจะมีที่เรียกว่า ท่านทำอะไรในช่วงนี้ก็จะได้เงินเข้ามา หาท่านอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าจะเป็นเงินก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ ในด้านของคนรักในวันนี้จะทำให้ท่านนั้น เรียกว่าดีเพราะว่าเขาจะอยู่เคียงข้างให้กำลังใจเราไม่ว่าเราจะทำงานหรือว่าจะทำอะไรเขาก็เป็นที่ปรึกษาเราได้ในช่วงนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้านั้นถ้าหากว่าท่านจะล้างหน้า ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีของท่าน ท่านจะทำอะไรในด้านของการงาน ก็จะมีความสำเร็จ จะมีงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ค้างเขาไว้ท่านก็ทำได้ในช่วงนี้ก็ถือว่ามีลูกน้องหรือว่ามีบริวารคอยช่วยเหลือ ช่วยท่านทำไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานเบา งานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีในช่วงนี้สำหรับในเรื่องของการเงิน การเงินวันนี้ก็ถือว่าจะมีรายรับเข้ามาหาท่านบ่อยครั้ง จะเป็นเงินก้อนบางทีก็เงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็อาจจะเข้ามาหาท่านในวันนี้เรียกว่าวันนี้ท่านจับเงินบ่อยครั้ง ในด้านของความรักก็ดี จะมีคนคอยให้กำลังใจท่านอยู่เสมอจะอยู่เคียงข้างกับตัวท่านในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ ที่ทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจและมีวาสนาคนเห็นก็จะ เรียกว่าชอบใจเห็นสีเห็นตัวท่านก็ เรียกว่ามีคนนับหน้าถือตาก็ขอให้ท่านใส่เสื้อใส่ผ้าให้มีสีน้ำตาลติดเข้าไว้ในวันนี้ สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศตะวันออกถ้าหากว่าท่านตื่นนอนขึ้นมานั้น ตอนเช้าท่านจะล้างหน้าให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงาน ในเรื่องของการงานนั้นก็รู้สึกว่างานของท่านจะมีความสำเร็จไม่ว่าท่านจะทำงานอะไร ก็จะเป็นผลดีทั้งนั้นจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ก็เป็นงานที่เรียกว่าท่านทำได้ทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะมีความสำเร็จ ในด้านของการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าท่าน ลงทุนอะไรก็จะมีกำไรที่ดีแต่ก็ต้องระวังในเรื่อง การใช้จ่ายอาจจะมีการจ่ายมากจ่ายน้อยก็ให้ท่านประหยัดเข้าไว้ในเรื่องการใช้จ่ายนั้น ในด้านของความรักนั้นถ้าหากว่าท่านมีแควน คบกันใหม่ๆในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการเปลี่ยนใจกันได้ในช่วงนี้ ในด้านสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูและสีเหลือง จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ส่วนท่านตื่นนอนมาท่านจะล้างหน้าท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ในด้านของการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะทำงานอะไร ต้องใจเย็นๆเข้าไว้ก่อนจะทำนั้นควร ตรึกตรองให้ดีเสียก่อนมิฉะนั้นท่านทำไปแล้วอาจจะผิดพลาดจะนำความเดือดร้อนมาให้กับตัวท่านอีกในช่วงนี้ ในด้านของการเงินการเงินนั้นก็ถือว่าเงินดี งานดีเงินก็ดีตามมาแต่ให้ท่านระวังเขาไว้อาจจะมีการที่เรียกว่า บางคนมาให้เราเซ็นสัญญาอะไร ในช่วงนี้ก็อย่าไปรับปากรับคำเซ็นสัญญาเขา มิฉะนั้นถ้าหากว่า ท่านเซ็นสัญญาลงไป อาจจะเป็นการที่เรียกว่าผิดพลาดได้ จะทำให้ท่านนั้นเสียใจไปอีกนาน ในด้านของความรักนั้น ให้ท่านระมัดระวังในด้านของการพูดจาอาจจะเป็นต้นเหตุให้มีเรื่องผิดใจกันได้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็สีฟันบุรีจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และตอนเช้าถ้าหากว่าท่านตื่นนอนขึ้นมาล้างหน้านั้น ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ก็ต้องขอขอบใจทุกท่านที่ท่านได้รับฟังการทำนายดูดวงประจำวันวันนี้ทั้ง7วันครบ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงประสบกับความ สุขความเจริญทุกคนครับ สวัสดีครับ